งานนี้ได้เวลาประเด็ดสืกวันที่11พฤษภาคมนี้สำหรับสืกการเลือกตั้งนายกเทศมนตตีในเทศบาลตำบลทัญยะบุรีซึ่งเป็นของบ้านใหญ่แล้วก็เป็นกระแสของน้องลูกพีชอยู่ณขณะนี้นะครับแล้วก็มีชาวประทุมบอกว่าพวกเขาไม่พวกเขาไม่เอาข่าวแบบนี้พวกเขาไม่ต้องการคนที่มีอำนาจบาดใหญ่มีพฤติกรรมแบบนี้นะครับล่าสุดคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะบ,บิ๊กแจ๊ดครับพลตำรวจโทคำรนวิทย์ทูบกระจาก นายกอบจอจังหวัดปทุมธานีแถลงข่าวครับแถลงข่าวแล้วนะฮะแถลงข่าวอย่างชัดเจนเลยเปิดตัวคุณสมชาติผู้สมัครเบอร์สองครับหมายเลขสองลงชิงชัยนายกเทศมนตรีเทศบาลตำยนทำธัญบุรีเป็นที่เรียบร้อยงานนี้ต้องจับตาดูนะฮะว่ากระแสที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้กระแสยังไม่ดับนะ นะยังต่อเนื่องกําลังจาเข้าสู่ช่วงท้ายเดือนเมษายนแล้วนะครับแต่การเลือกตั้งเนี่ยก็จะเกิดขึ้นอีกสักประมาณประมาณ2สัปดาห์นะประมาณ2สัปดาห์กว่าๆเลยนะ11พฤษภาคมก็ต้องดูและครับว่ากระแสที่มันเกิดขึ้นจะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับชาวตำบลธัญบ,บุรีจังหวัดปทุมธานีหรือไม่ล่าสุดการขยิบในครั้งนี้ของบิ๊กจดหลังจากที่มีประชาชนเดินทางมาให้กําลังใจเนี่ยนะครับ ก็ชัดเจนนะฮะว่าถ้าพูดเป็นภาษาลุกนบเนี่ยเขาเรียกว่าได้เวลาพัเด็ดศึกแล้วจริงหรือไม่จริงครับคุณผู้ชมครับเช่นเดิมหากอยากสนับสนุนยุคนะครับวันนี้ผมเอาสุดยอดสินค้านะครับแหนมยุคนครับคุณผู้ชมครับอันนี้สินค้าขายดีนะส่งไปษนีอันดับหนึ่งของจังหวัดน่านแล้วนะครับของจังหวัดน่านนะผมไปเค็กสถิติมาแล้วแหนมยุคนสูตรเมืองปัวเขาเรียกว่าจีนส้มนะครับจีนส้มชุดละร้อยห้าสิบบาท หากสนใจพิมพ์คขาว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับผลิตสดใหม่เสมอ <c oughs> สุดยอดนะครับทำมาสามปีแล้วนะครับยอดขายต่อเนื่องไพรสณีบอกว่าคือยอดขายส่งอันดับหนึ่งของไพรส์ีจังหวัดน่านการันตีเลยนะฮะชุดละร้อยห้าสิบาทหากสนใจพิมพ์เขาว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับเป็นแหนมสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านหรือที่เรียกว่ากินส้มนะครับเดี๋ยวผมแกะกินให้ดูนะหรือจะสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับสุดยอดนะครับ หนึ่งชุดจะมีสิบชิ้นนะสิบชิ้นร้อยห้าสิบาทเท่านั้นนะนี่เขาเรียกว่าจีนส้มอ่ะใครรู้จักไหมจีนส้มเมืองปัวของดีเมืองปัวจังหวัดน่านทาสดใหม่มีพริกขี้หนูสวนดีๆนะครับสองเม็ดอยู่ข้างในเห็นไหมเน,เ,นเนี่ยเน้นๆเลยกินกับข้าวเหนียวนะจริงๆมีพริกขั่วนะโอ้โหสุดยอดเนี่ยเดี๋ยวดูนะร้อยหสิบนะสนใจพี่เขวาา่าสนใจสนใจเข้ามาอืมอร่อยกว่าเนมทั่วไป แน่นอนนะจะกินดิบก็ได้จะเอาไปย่างเอาไปเวฟนะเอาไปปรุงสุกก็ได้เอาไปผัดใส่ไข่ก็ยิ่งอร่อยนะชุดละร้อยห้าสิบอืมออร่อยมากนี่นะฮะแท็คใหญ่ๆเลยนะครับอืม สนใจพิ้ง์เขา,าสนใจสนใจเข้ามาเนี่ยกินกินแล้วก็ติดใจกินต่อนะแนมยุคนนะดูสิดูหนังหมูสิสวยงามนะไม่ใส่สารด้วยนะครับอ่เรื่องของเรื่องไม่ใส่สารนะครับพิกขี้กินหูสองเม็ดกินเข้าไปโอโ้โหเผ็ดกำลังดีเลยนะครับหอมมากสีสวยๆเลยไม่ใส่สีด้วยนะครับเนี่ยอืมนึ่กับผู้หญิงอร่อยเลยนะชุดหนึ่งมีตั้งสิบชิ้นอะ เนะงินเงินเงินร้อยห้าสิบบาทสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับอร่อยมากอืแหนมยุคนผมพิสูจน์แล้วนะครับไม่ได้ทาขายเล่นๆนะครับเนี่ยมันเป็นสูตรตั้งแต่โบราณสูตรดั้งเดิมไปไหนใครก็ทักโอ้ยุคนขายแหนมแหนมอร่อยมากบางวันไปนั่งแท็กซี่พี่แท็กซี่ก็ทักทีมข่าวโอ้แหนมพี่ยุคนนะไส้อัวด้วยนะ ไสอัวสูตรบ้านแม่เพื่อนเนี่ยสุดยอดเลยก็อร่อยนะคนก็พูดถึงกันเยอะแยะไปหมดเนี่ยแหนมยุคนเนี่ยให้ดูให้ดหูดิให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะเห็นไหมนี่ฮะอือเห็นไหมพริกขี้หนูสดๆใหม่ๆนะครับนะแหนมสีสวยๆเลยนะครับอร่อยมากท้าให้ลองเลยถ้าเป็นคนเหนือเนี่ยคนเมืองเ,เขาเรียกว่าจีนส้มเขาเรียกว่าจีนส้มอร่อยมากนะ ไม่งั้นมันไม่ขายดีเป็นสินค้าส่งออกไปสดีอันดับหนึ่งของจังหวัดน่านนะครับนะมันไม่ขายต่อเนื่องขนาดนี้สองสามปีแล้วครับสามปีละคนจะติดอกติดใจนะครับตอนนี้กําลังจะพัฒนาอยู่นะกําลังพัฒนารูปรักผลิตภัณฑ์การผลิตให้ได้จํานวนมากขึ้นเพราะว่ามันขายไม่พันนะผลิตให้มากขึ้นเพื่อที่จะเอาไปจัดจาหน่ายตามสถานที่ต่างๆนะครับเราก็จะเปิดรับตัวแทนในอนาคตด้วยนะครับ